เกิดแล้ว เกิดแล้ว เมนูใหม่เกิดแล้ว
I got my peaches out in Georgia. Oh yeah, shit.
สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาว แล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้มาพบกับเชฟกิ่งนะพี่น้อง สาวกิ่งบ่ได้มากับตัวเนาะ มื้อนี้สาวกิ่งไปไสกับผู้เนาะ สงสัยไปซิดเบ็ดกบ <laughs> เอาล่ะเนาะพี่น้อง มื้อนี้เชฟกิ่งมาทั้งทีบ่มีอันเรื่องแบบอันธรรมดานะพี่น้อง บ่มีเรื่องธรรมดาเนาะ มีแต่เรื่องน่าตื่นเต้นแล้วก็ตกใจนะพี่น้อง แบบเป็นสิ่งแบบว่าแปลกประหลาดใจ บ่เคยเห็นจักเทื่อแบบซี้เนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวกิ่งก็สิ แอะ หลง มื้อนี้เชฟกิ่งก็สิมานำเสนอเรื่องเมนูอภิสดารอีกเมนูหนึ่งนะพี่น้อง ซึ่งตอนนั้นแม่นสาวกิ่งเฮ็ดนะพี่น้อง แต่เทื่อนี้แม่นเชฟกิ่งนะพี่น้อง เชฟกับสาวบ่คือกันเนาะพี่น้อง แน่นอนเลย เอาละเนาะ เพื่อบ่ให้เป็นการซักแซะซักซ้าเสียเวลาเนาะ เอาไปเบิ่งนำกันเลยนะพี่น้อง ว่าเชฟกิ่งมีเมนูหยังมานำเสนออีกแล้ว แถมแถมแถม แถมแถมแถม นี่ก็คือวัตถุดิบหลักของเฮาในมื้อนี้นะพี่น้อง อันนี้แม่นหยังเอ่ย เหลืองๆ จังซี่ หมากบวบ แหม มันบ่แม่น <laughs> อันนี้เป็นหมากอึนะพี่น้อง บอกใบ้ได้อย่างหนึ่งก็คืออันนี้แม่นวัตถุดิบหลักเนาะ ก็คือหมากอึ แหม สงสัยแล้วแม่นบ่ว่ามันแม่นหยังนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วมาเบิ่งนำกันเลยเนาะพี่น้อง ว่าสาวกิ่งสิเฮ็ดเมนูหยังอีกแล้วเนาะ แต่ละวันสรรสร้างสรรหาซะเหลือเกินเนาะ ไป เริ่มกันเลยนะพี่น้อง พี่น้อง เริ่มกันเลยนะพี่น้อง นี่ ขั้นตอนแรก นี่ สโลว์โมชั่นลงมาเลย ก็คือกระทะดำไฟไหม้ของเฮา เราก็เอาลงไปตั้งในไฟ แล้วก็เอาน้ำมันเทใส่ นี่ บ่เทใส่หลาย เดี๋ยวฉันจะเป็นไขมันอุดตันในเส้นเลือดหั้นนะ นะพี่น้อง เว้าไป เว้าแล้วก็ไป ไปใส่ละบัดนี้ นี่นะพี่น้อง แล้วก็ถ้าไฟลุกก่อนเนาะ เบิ่ง เคลียร์ไฟก่อนนะพี่น้อง มา เริ่มเคลียร์ไฟกันเลย เพราะว่าไฟนี่ก็ดังไว้ตั้งแต่ 365 วันที่แล้วเนาะพี่น้อง ก็คือดังไว้ตั้งแต่ปีกายนี้เลย ไฟนี้แม่นบ่แม่นไฟธรรมดาพี่น้อง เป็นไฟ ไฟที่ดังแล้วแต่ปีกายนี้ มันบ่แม่นมุกพี่น้อง ว่ามั่วแล้วเนาะ เริ่มแล้ว <laughs> ขั้นตอนแรกก็ใส่น้ำมันลงไป แล้วก็ถ้าให้หม้อฮ้อน อยากฮู้ว่าฮ้อนส่ำใด ให้เอามือจุ่มลงไปนะพี่น้อง โอ้ย ไม่นะ สมองเรายังไม่ได้เลอะเลือนปานนั้น ถ้าอยากฮู้ว่าน้ำมันมันฮ้อนส่ำใด ให้เราเอามาใกล้ๆ หน้าเบิ่ง โอ้ คงจะฮ้อนอยู่นะ เห็นอายตวดๆ ได้ยินเสียงจัดๆ บาดหนึ่งนะพี่น้อง <laughs> มา เราก็คือสาวกิ่งได้สูตรใหม่นะพี่น้อง เฮ็ดแนวใดบ่ให้ติดกระทะนะพี่น้อง ก็คือนี่ ขั้นตอนแรกก็คือใส่น้ำมันลงไปแล้วเนาะ เฮาก็สิเอาถ้วยแบบนี้ ถ้วยล้าๆ ถ้วยบ่มีหยัง ถ้วยว่างเปล่า ถ้วยมีแต่รูปดอกไม้นะพี่น้อง แล้วก็มีน้ำมันหยดใหญ่หน่อยหนึ่งเนาะ ก็คือน้ำมันนี้แม่นมันมาจาก ว้าย เอาไว้ มันยังเหี่ยวโคกๆ บ่วงอันนี้ เพราะว่าเฮาเอาบ่วงอันนี้ตั้งมานี่ แล้วก็ปะไว้นี่นะพี่น้อง ฟังทันอยู่บ่นี่ <laughs> มันสิส่ำเขาเจ้าฟาก อ้ายโช มันสิส่ำเขาเจ้าพากย์เฮือเลยนะพี่น้อง มา เริ่มกันเลยเนาะ เพื่อบ่ให้เป็นการซักซ้าเสียเวลา สาวกิ่งว่าซักซ้าเสียเวลาตั้งแต่เข้ามาเบิ่งคลิปของเชฟกิ่งแล้วแหละเนาะ มา เริ่มกันเลย อันนี้จะปะไว้ไส อันนี้จะปะไว้ไส มา เริ่มกันเลยนะพี่น้อง ขั้นตอนแรก ขั้นตอนแรกเลยนะพี่น้อง ก็จะเอาซีอิ๊วเขียวนะพี่น้อง บ่แม่นซีอิ๊วเขียว <laughs> น้ำซอสปรุงรสฝาเขียว ใส่ลงไปในถ้วยใบนี้ นี่ ยอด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  กะปริมาณตามที่เฮาอยากได้ แล้วก็ใส่ลงไป สาวกิ่งสิใส่เป็นบ่วงหนึ่งกับเคิ่ง เหตุใดจะฮู้ว่าเคิ่ง เอาแมทมาแทกสิ ไม่ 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 นี่นะพี่น้อง ได้บ่วงหนึ่งกับเคิ่งแล้ว หลังจากนั้นก็ใส่อิหยังเนาะนี่ เปิดฝาบ่ได้มือมืน นี่เป็นน้ำตาลที่มีมดนะพี่น้อง มดมันลงไปได้จังใด มดมันลงไปได้จังใดว่าซั่น มดลงไปได้จังใด มันบ่เกี่ยวนะพี่น้อง มันอยู่สวน เกี่ยวกับทันได้เกี่ยวนะพี่น้อง ข้าวทันได้สุก
ข้าวทันได้สุก ข้าวทันได้สุก
เอ๊ะ <laughs> เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว น้ำตาลก็จะใส่ประมาณนี้ ปลายบ่วงอันหนึ่ง โคบๆ ลงไปเลย แล้วก็ปิดฝาไว้ เดี๋ยวมดมันจะเข้าหลายกว่านี้ ขนาดนี้มันยัง 102 โตแล้ว สาวกิ่งเลี้ยงไว้นะพี่น้อง มดตัวนี้ เลี้ยงไว้ ไว้ไปเกือไดโนเสาร์ที่สาวกิ่งเลี้ยงแล้ว แล้วก็มาตามกับที่ปุกแหล่ๆ อันนี้ก็คือแป้งนัว <laughs> ปุกแหล่ๆ นี่ก็คือแป้งนัว เอาบ่วงตักก็ไม่มี โอ มีอยู่ในนี้ แป้งนัวก็จะใส่ส่ำนี้พอจักหน่อย มันสินัวโพดหั้นนะพี่น้อง ข้อกระดูกเฮามันจะอ่อนเพลี้ยแล้วนะพี่น้อง ลุกกะ ลุกก็กอก หนังก็กอกแบบซี้นะพี่น้อง เริ่มแล้วนะพี่น้อง ละเลือนไปแล้ว อ้าว อันนี้ก็กระปุกหยัง กระปุกเกลือ เออ เกลือเนาะ เออ ยุงกัด ยุงกัด หรือเราจะกัดยุงก่อน <laughs> นี่ก็คือเกลือนะพี่น้อง เฮาสิใส่เกลือบ่หลายนะพี่น้องเนาะ บ่หลาย นับเม็ดคู่ๆ <laughs> เว้าบ่ถูกเนาะ นับเม็ดคู่ๆ เนี่ย นับเม็ดกับคู่นะพี่น้อง บ่ใส่เกลือหลายนะพี่น้อง เพราะว่ามันจะเค็ม เค็มนี่อันตรายต่อตับไต ไส้พุงค่ะ เค็มนี่เสี่ยงสิเป็นเบาหวานได้นะพี่น้อง ค่ะ หลายคนก็สิสงสัย เค็มคือสิเป็นเบาหวานว่าซั่น สาวกิ่งก็บ่รู้คือกันเนาะ ต้องไปถามด็อกเตอร์นะพี่น้อง ต้องไปถามด็อกเตอร์ ในกระปุกสีชมพูฟ้า ในกระปุกฝาสีชมพูปนกับขี้ฝุ่นเล็กน้อย นี่ก็จะเป็นรสดีคือรสบ่เพนะพี่น้องรสดีคือรสบ่เพเนาะอ้าว คูดไปเลย บ่ใส่หลายเพราะว่ามันจะเค็ม มันจะนัว บ่ใส่หลาย บ่ใส่หลาย บ่ใส่หลายมันจะเกินถ้วยพี่น้องบ่ สักลงไปบวงนี้รสดีรสดีนี่ก็ซื้อแน่นะพี่น้องเพราะว่าเมื่อนั้นไข่และรส อันน้องกระต่ายลืมปิดนะ จะเอาไว้ตรงใดเนาะคือมาหกเทนอ นี่แล้วเราก็จะคนให้เข้ากัน นะ ป่านนี้น้ำมันในหม้อเนี่ยมันไหม้หมดแล้วบดจัก คลนก่อนนะพี่น้อง หลังจากที่คนในทุกอย่างคลุกเคล้าเข้ากัน ฮะสิแกะเลยนะพี่น้องมันบ่ใส่ นี่อันนี้เป็นน้ำมันเนาะน้ำมันเทียวข้างไว้แต่โดน พุละ เอาละแล้วก็จะเทลงไปเลยเพื่อบ่ให้เข่าติด โอ้ลืมกระเทียมแล้วนะพี่น้องเซฟกิ่งนี่ลืมกระเทียมเนาะมันนี้เนาะ หลังจากที่อันนี้เนาะพี่น้องสกิ่งกาว่าลืมกระเทียมนะพี่น้องกาจัดค่ะแกะกระเทียมมาแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะ เนี่ย เย้ ไฟลุกแล้วเย้เย้เย้
เย้ไฟลุกแล้วผู้ถ่ายคลิปไปแล้วก็ได้
ฮะฮะ
ฮ่าฮ่าสั่ง งูได้ทอดหมกอึนะ
ข่อยบ่ได้ทอดมักอื้อ
บ่ได้ทอดหมกอึอิหยังใส่ในถ้วย
ก็มักอื้อ
หั่น
ก็บ่ได้ทอดแม้ก็ผัดเอาแม้
แมน เราคั่วอยู่เนี่ยเห็นบ่เธอเห็นบ่เนี่ย แล้วหลังจากนั้นนะฮะเราก็จะใส่มาร์กอันนี้ลงไปมาร์กอันนี้ก็คือมาร์กฟักทองหรือว่ามาร์กอื้อเนาะอยู่ประเทศลาวเอิ้นมาร์กอื้อนะพี่น้อง นี่ใส่ลงไปเลยใส่ลงไปเลย
อยู่ประเทศไทยเขาเอิ้น
ขอย้ำอีกครั้งนะพี่น้องอันนี้ก็คือสูตรของเซฟกิ่งนะพี่น้อง เซฟกิ่งไม่ได้ไปเบิ่งมาแต่ใส่นะพี่น้องเนาะแต่สูตรของเซฟกิ่งล้วนๆจ้า คิดออกมาจากสมองอันน้อยนิดของเซฟกิ่งนะพี่น้องนอนคิดอยู่3วันกับ46นาที3วินะพี่น้อง สวยนะแม่สวยนะ เป็นจังไดเนาะไฟเป็นจังใดแน่เนาะสำบายดีบ่เนาะ นี่ใส่อีกตืมอีกนะพี่น้องไฟจะเป็นค่อยๆแล้วก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆค่อยแต่แท้เนาะ ค่อยก็ค่อยแต่แท้ บ่ได้อกบ่ได้ใจเด้ <laughs> ภาษายังก่อน วันนี้เซฟกิ่งจะมาทำเมนู ยังบ่บอกดอกคิดบ่ออก
คิดบ่ออกคิดบ่ออก
คิดไม่ออกเดี๋ยวค่อยบอกละกัน
ตั้งชื่อให้มันเมนู
ในขณะที่เตาไฟกำลังร้อนแรง <laughs> ว้ายว้ายว้ายไม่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  มา แล้วเราก็จะตามด้วยนี่นะพี่น้องจังหน่อยมันจะใหม่แต่กว่านี้เนาะว้าย แทมแทมแทม แทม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 นี่ก็คือข้าวเหนียวคือเก่าหันละเพราะว่าหลายไฟสิใหม่หม้อแล้ว <laughs> นี่ก็คือข้าวเหนียวที่สาวกิ่งได้ไปสลาวน้ำโคเลโคเลโคเลให้มันเข้ากันกับน้ำแล้วก็เอาไปตองน้ำอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง วายไฟไหม้หม้อไฟไหม้
ว้าวเสียงหู
วายวายวายใส่ถ่านหลายโพดนะพี่น้องสาวกิ่งใจฮ้อนกว่าไฟเมื่อกี้นี่บัดนี้ไฟมันฮ้อนกว่า เอาลงเฮ็ดจังซี่ก็ได้เนาะ <laughs> ลืมว่าให้มาสุดนะพี่น้องเมื่อกี้นี่ค่ะแต่ท่วงไฟใหม่เนาะก็คือ อันนั้นเนาะเมื่อกี้นี่นะสาวกิ่งบอกว่าว้าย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 เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ก็คือเนาะ สาวกิ่งสิบอกว่า ข้าวเหนียวนี้แม่สาวกิ่งได้เอาไปแช่ใส่กับน้ำนะพี่น้องแช่ใส่กับน้ำประมาณ5 นาทีเนาะแล้วก็ไปเสิร์ฟขึ้นจากน้ำนะพี่น้องแบบไปตองให้สะเด็ดจากน้ำเลยแล้วก็เอามาค้างไว้ให้น้ำสะเด็ดออกจนเบิดนะพี่น้องให้แบบว่าน้ำ เดินออกไปจนเบิดเลย ให้น้ำสะเด็ดออกไปจนเบิดเลยนะฮะ แล้วก็เอามาตั้งไว้เนาะนี่ก็คือเคล็ดลับบ่ให้อัน ข้าวเหนียวติดหม้อนะพี่น้องก็คือเอาเครื่องปรุงทุกอย่างลงไปก่อนเลยใส่กับน้ำมันนะพี่น้อง ผัดก่อนใส่
น้ำมันอันนี้
กระเทียมลงไปเพื่อให้อัน ความหอมเนาะแล้วก็ความแซ่บอย่างนั้น ไฟเริ่มอ่อนได้ที่เลยพี่น้องปรุงเลยเลยปรุงลงไปเลยไม่ต้องถือมันนักอีกต่อไปฮ่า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 ข้าคือผู้ชนะอีกแล้ว อ่ะมา พูดต่อนะพี่น้องสูตรนี้ เพิ่งคิดค้นได้ไม่นานเนาะพี่น้อง ยังตั้งชื่อบ่ได้เลยพี่น้องเลย โอ้ กลิ่นคือหอมนะ หอมปะวะ <laughs> เอาบ่วงมาลองเอามาหอมมาก่อน โอ้หอมพี่น้องหอมแบบ บ่พ่อบอกนะพี่น้องรสชาติจ้ะ <laughs> อยากรู้ละสิ เรายังไม่บอกทุกคนดอก ตอนนี้มักอื้อก็เริ่มซุกแล้วพี่น้อง
ใต้น้ำงามเลย
เริ่มเป็นสีแบบว่าเอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะแม่ นี่เอาบ่วงมาเคลียร์ออกเนาะ วายวายวาย คือนี่พี่น้องบ่ได้ติดคืออันคลิปที่สาวกิ่งพัดข้าวเหนียวมันนั่นเลยนะพี่น้อง มื้อนั้นผัดข้าวเหนียวป๊อติดหม้ออีลุงตุงนั่งขูดบ่ได้ง่ายพี่น้องไปล้างกระขูดบังเฮิงหั่นว่าบ่ติดหม้อติดแล้วนี่ไฟแห้งนะพี่น้องแห้ง แต่มันกะใครกว่าตอนมื้อนั้นเนี่ยพี่น้องมื้อนั้นน่ะ สาวกิ่งไปคัดหม้ออยู่30 นาทีเต็มๆพี่น้องสาวกิ่งบ่ได้โม้บ่ได้อันนั้นเนาะ ก็คือมื้อนั้นน่ะ ปอเอาเรื่องนะไปคัดหม้อมื้อน่ะหนาขึ้นประมาณ ซ้ำนี่พี่น้อง มื้อนั้นน่ะ แต่ว่ามื้อนี้เราก็ได้ไปปรับแก้อ้อแอ้ดอแด้มาจนได้สูตรนี้มามันก็ไม่ติดกระทะอีกต่อไปแต่ว่ามันติดหม้อ กระทะ บ่ติดกระทะแต่ติดหม้อกระทะพี่น้องเออนั่นแหละ อันนี้ก็คือสาวกิ่ง ได้คั่วอัน ตัวซอสปรุงรสที่สาวกิ่งใส่ไปทั้งมวลทั้งหมดแล้วเนาะ โดนเติบเนาะก็คือ <laughs> น้ำมันมันก็จะบกไปนะแล้วก็อันไปใส่ไฟแห้งอีกแน่น้อยหนึ่งกับบ่น้อยปานใดนะพี่น้องใส่ไฟแห้งเติบพวกมันนะไฟจะสิไหม้เขาติดสิทธิ์เนาะก็เลย นี่สภาพที่เห็นก็เป็นจังสี่ละ <laughs> นี่พี่น้องตัวกระเทียมแบบคือใส่แห้งพี่น้องอ๋อสิมารีวิวกระเทียมให้เบิ่งกระเทียมคือใส่แห้งหนานวลอ่องตองปานดวงอีเกิงหอยยิ้มหวานปานน้ำผึ้งแฮะมันบ่แม่นแล้ว <laughs> ไหมไทยมาเลยพี่น้องนั่นไหมไทยนะ ไหมไทยเริ่มมาแต่ว่าไหมลาวก็ขายได้อยู่
ข้าว
รสชาตินี่บ่ให้เว้า เว้าได้แต่สาวกิ่งพี่น้องรสชาตินี่เว้าบ่ได้เลย วายวายวายเว้าบอกว่าติดบ่ติดหม้อกระทะนะพี่น้องอันนี้ก็เป็นติดแต่ส่วนเดียวในส่วนที่ไฟแห้งเท่านั้นเนาะ อู้ คือเป็นตาแซ่บแท้ละบัดนี้อ้าว หลายคนเบิ่งก็ยังสิงงอยู่ว่ามันสิกินได้บ่อ้าวกินบ่ได้ก็ต้องได้ละไปเออเฮ็ดเองนะพี่น้อง มันเป็นสูตรเนาะเพิ่งจะคิดค้นได้ แล้วก็มาทดลองทำกันวันนี้ อันนี้คือสาวกิ่งนอนคิดสูตรอยู่3 4 5 6 7 11 มื้อ 11 12เลย12 มื้อ11 12 14นี่ <laughs> แห่งว่าแห่งรัว
11 12
อ้าวติดมาแล้วนะหมอนี่พ่อแล้วนะพี่น้องได้ที่แล้วซุกแล้วซุกแล้วก็ต้องปรุงนะพี่น้องอย่ามาเฮ็ดกับสาวกิ่งเนาะตั้งจกๆไว้นี่แล้วก็ซิมเนาะพี่น้องเพราะว่ามันสิเฮ็ดให้หม้อกับข้าวนั้นติดกันหม้อกับข้าว
ข้าวติด
บ่พี่น้องบ่แม่นหม้อกับข้าวหม้อกระทะ กับข้าว หม้อกระทะ ติดข้าวบ่ข้าวติดหม้อกระทะเออเยี่ยมถึงแล้ว อู้พี่น้องอ้าย สันสิมาโซให้เบิ่งฝีมือนี่พี่น้องนี่คือเชฟกระทะหลุดแห่งประเทศลาว <laughs> เชฟกระทะหลุดแห่งประเทศลาวนั่นก็คือสาวกิ่ง แถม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  เปิดตัวเมนูใหม่อีกแล้วนะพี่น้อง <coughs> โป่งลงอีกเลย <laughs> โอ้ย สิมาซิมกันเลยนะพี่น้อง นี่สิมาให้เบิ่งจะๆ เลยนะพี่น้อง นี่เป็นจังใดล่ะพี่น้อง นี่หมากอึยั่วๆ จ้า หมากฟักทองเนาะ
อันนี้ก็หมักอึ
แล้วก็ยังมีกระเทียมหน่วยใหญ่ๆ ไผที่มักกระเทียมเลยใส่หลายๆ โลดนะพี่น้อง สาวกิ่งก็มักกระเทียมอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่มีเงินซื้อค่ะ แถมแถมแถม <laughs> มา สาวกิ่งสิซิมให้เบิ่งเลย หิวแล้วล่ะสิ
เผ็ดเนาะ
ทำไมมันแซ่บอย่างนี้ <laughs> ลองมารีวิวทุกคน นี่ โตกระเทียมตัวหนาใสๆ อย่างนี้ค่ะ อื้อหือ มันจะแซ่บแบบเข้าไปในลิ้นแล้วแบบยำแล้ว อื้อหือ หอม แต่มันเป็นน้ำปากเลยพี่น้อง แบบหมากอึตัวนี้นะพี่น้อง มันเฮ็ดให้รสชาติแบบหวานแบบมันๆ แบบ อื้อหือ พอดีแฮง ก็คือมาบวกกับตัวข้าวเหนียวนะพี่น้อง ที่สาวกิ่งได้ปรุงรสแบบมาพอดีพอดีนะพี่น้อง แบบ อื้อหือ แซ่บค่ะ ซิมเบิ่งละเหียน ซิมเบิ่ง เดี๋ยวฉันจะป้อนเธอ เอา อ้าว ปิดหน้าไปหากล้องแน่ นี่ งำ นี่ เป็นจังไดล่ะวันนี้ ท่านได้หยำซ้ำยกโป้ก่อนแล้ว เอ้ย ยกโป้แกแดพี่น้อง <laughs> มา ลองอีกคำหนึ่งนะ เราจะบอกว่ามันแซ่บมาก แซ่บอีหลี แซ่บอีหลอ แซ่บกระดอกกระเดี่ย เกิดมาบ่เคยกินหยังแซ่บปานนี้จักเทื่อ มันปานนั้นบ่ล่ะเนี่ย <laughs> งำ
<laughs>
ไปเผากินน้ำหมอ อยากให้แพ่ตักใส่ถ้วยกัน
นี่เฮาสิกินหมากอึ เฮาบ่กินหมากอึทำในตอน
เกิดแล้ว เกิดแล้ว เมนูใหม่เกิดแล้ว เปิดตัวแล้วนะพี่น้อง ไปเทใส่จานแล้วก็จะไปให้หญิงแม่ซิมเบิ่งนะพี่น้อง เพราะว่าหญิงแม่ก็บ่เคยเห็นเฮาพิสดารปรูปร่างปานนี้จักเทื่อเนาะ อ้าว
ปานนี้
โตแค่ปั๊บมานะ นี่ แถมแถมแถม มา เราจะให้น้องกระต่ายชิมอีกครั้งหนึ่งเพื่อยืนยันว่าสิ่งนี้มันกินได้จริงๆ นะคะ อ่ะ มา เราจะไม่ให้เราชิมผู้เดียว เราจะเป็นคนป้อนเรา เราจะไม่เอาคำใหญ่ปานใด แต่ว่าเต็มบ่วง <laughs> อย่าสลบเด้อ มา ปอ พี่น้องปากกว้างเติบแสดงว่า เป็นจังใด 10 คะแนน สมมติเต็ม 10 คะแนน ให้จักคะแนน มันยังเลยเนี่ยผุนแบใส่กล้องผุนจะมาแบใส่เอื้อย10 คะแนนบ่หรือ10 นิ้ว10 นิ้วนี่ไม่เอานะเราไม่ชอบ
10 คะแนน
เออ10 คะแนนพี่น้องมา
นี่คือเบอร์
พี่น้อง สาวเก่งเห็นสะดวกแล้วมาเอิ้นเลยนะเข้ามาซีมอันนี้ให้แน่มันคือเมนูอะไรก็ไม่รู้
โดยสบายดีเนาะ
นี่เมนูนี้มันจะกินได้บ่คุณว่าอะไรเนี่ย
อย่างนี้ค่ะ
เออพี่น้องลืมเลยสิเสลย
สะดวกญาตินะสะดวกจะไปได้งัวแล้ว
สิเสลย สิเสลยชื่อเมนูนี่พี่น้องก็คือข้าวเหนียวพัดฟักทองนะฮะแถมแถมแถมซิมเลยสะดวก
สะดวกญาติเนาะ
บ่สาวเก่งกับนางเหียนกินแล้วบ่ตายเนาะบ่ตายกินได้
โอเคมันกันเด้อคันตาย เป็นอะไรที่แค่เนาะ
ไม่ใช่อีหลี
เป็นญาติเลยชีวิตเนาะ
โอ้ย
นี่เราเดี๋ยวที่ไปสาวกิ่งกันเนาะมาเอา
เป็นเซฟกับมีเท่านี้นะพี่น้องสาวดวงได้ซิมน้ำนะวันนี้สาวกิ่งเป็นเซฟหนึ่งวัน
สะดวกกีซิมแบบว่าความจริงกันเด้อแซ่บสะดวกก็สิว่าแซ่บบ่แซ่บสะดวกก็สิว่าบ่แซ่บเนาะ
ความจริงหน้ากล้องชาวดวงเรา
บ่กล้างับแล้ว
เป็นจังไดคะ สาวกิ่งก็คือตื่นเต้นแน่นอนสาวดวงเฮ็ดหน้าจังซี่ มันสะดวงสิแค้นบ่เอาน้ำมานะแม่เฮียนนี่มันจกกระเทียมยกๆยักๆอยู่
บางทีมันคำหนึ่งเนาะ
สาวกิ่งคือย่านนั่นละบัดนี้พี่น้อง ย่านสะดวงเป็นยังไป พี่น้องเขาสะดวงเป็นยังไปจงหวยว่ากินพัดมักอื้อใส่ข้าวของสาวกิ่งเนาะ
มันก็แซ่บอยู่เนาะทอดแต่ว่ามันต้องมีพริกน้ำปลาจังหน่อยเนาะมันแบบเผ็ดๆอะนะแก้เลี่ยนหน่อยหนึ่งเนาะ
แม่นสะดวงอันนั้นเนาะอันนี้คือบริษัทเพชรกันงานเนี่ยนี่ผู้นี้เลยนะพี่น้องผู้นี้กินเพชรบ่ได้นี่
ส่วนทางมากินเผ็ดเนาะ
แม่นมา
มันก็แซ่บอยู่เนาะส่วนมาอื้อกันแบบหวานมันเนาะ แบบเยี่ยมเลยความคิดสร้างสรรค์ดีมากเดี๋ยวไปไล่งัวก่อนเนาะคนที่รักพันงัว <laughs> เดี๋ยวจะได้คอขามันมาเห็ดชิ้นแห้ง
แม่นพี่น้อง
เดี๋ยวไปไล่งัวกันนะพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบาย
มาพี่น้องเราจะเปลี่ยนท่านคณะกรรมการคนใหม่นะฮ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 ะ มา หญิงพ่อต้องมาแล้วนาทีนี้เนาะพี่น้อง แล้วก็จะตามด้วยหญิงแม่แม่แม่ของสาวกิ่งกิ่งกิ่ง โอ้พี่น้องลืมมื้อนี้ปลอมตัวเป็นเซฟหนึ่งวันนะไม่ใช่สาวนะวันนี้เซฟ เก่ง จะแนะนำท่านคณะกรรมการคนต่อไป มานี่ก็คือเซฟโมเมนต์เนาะท่านคณะกรรมการคนต่อไปก็คือหญิงพ่อของเรา เราจะให้ซิมเบิ่งว่ามันเป็นยังไงนะฮะ สีหน้านะพี่น้องหมดกัดหมดกัดหมดกัดคอยหมดกัดคอย เป็นจังใดแน่นอน
ชอบอยู่
แซ่บอยู่10 คะแนนใหญ่เท่าไหร่อย่าพาไป
เอามาให้คะแนนนี่
10 คะแนนเนี่ยสมมติเต็ม10ให้เท่าไหร่
ให้10
เฮียนก็ได้10ได้ซาวเลยพี่น้องสะดวกให้คะแนนเท่าไหร่ก็
ให้11เนาะพอมันแซ่บเกิน
<laughs>
เฮาให้21
นะพี่น้องเอาละหลังจากที่ฮู้คะแนนมานะพี่น้อง
เฮาให้21
สบายดี อันนี้ก็คือบ้านนนทวัฒน์น้อยหรือว่าน้องโอเลของเรา
แม่นเนาะบ่แม่นลูกสะดวงเด้อ
น้องก็ใส่ได้นะ
ได้แล้ว ยังเนี่ยไม่ยิบอยู่น้องก็กินมาได้เนาะอย่าเอามาให้น้องแนมหลาย
เรายังกินบ่ได้เนาะ
น้องยังกินไม่ได้พี่น้องเพราะว่านี่มันมีน้ำมันแล้วก็ชูการ์แล้วก็ชูรสหลายโพดมา เพื่อบ่ให้เป็นการซักแซ่บ่แม่นเพื่อบ่ให้เป็นการซักซ่าเสียเวลาเราจะเปลี่ยนท่านคณะกรรมการคนต่อไป มาแล้วนะพี่น้องท่านคณะกรรมการคนต่อไปแถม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  แถมแถมแถมมาเลย
เบิ่งเด้อ
อ้าว
เอาอย่าปากว่านะ บ่เคยกินเลยได้กินเนาะ
เอาเข้าไปแล้วเป็นยังไงรสชาติของแม่
เอาบ่วงใหม่แล้วบ่เอาบ่วงหมูสดแล้วหลายคนสดเดินเดินมันเค็ม
ยิงแม่ผู้ติดตลกมานำลูกนะพี่น้องตะกี้
ยันบ่วงเค็ม
แม่สาวกิ่งนะบ่ได้ติดตลกเลยพี่น้องแต่ค่ะลูกเป็นอะไรก็เริ่มเป็นน้ำนะ
แซ่บเนาะ
คำที่สามนะพี่น้องยังบ่ให้คำตอบจะสงสัยนัวอยู่
แซ่บ
10 คะแนนนี่ให้เท่าไหร่แม่สมมติเต็ม10 คะแนน
เก้าครึ่ง
9 ครึ่งพี่น้องเขาล็อกอัน
เฮาให้
เขาล็อกให้เท่าไหร่10อัน
เฮาให้
เหียนให้10
บ่แม่น10เฮาให้100
ก็หลายๆใช่ปะ
สะดวงให้11พี่น้อง แซ่บเกินมันแบบว่าซั่นนะ
เฮาก็แซ่บ
ความคิดสร้างสรรค์นี่เอาไป100 คะแนนเต็ม
จะให้ผู้อื่นไปกิน
แทมแทมแทมยินดีต้อนรับกรรมการคนต่อไป มาเลยค่ะ นี่ก็คือน้องสาวสุดที่รักของเรา มาเลยซิมนี่แหละคำแพงมันใกล้สิเบิดแล้วมาเป็นคนสุดท้าย
สบายดี
มา เจ้าจะเอากระเทียมหัวแบบ แดงออกต่อมันบอกไม่เอาเนาะ แนมกล้องค่ะแนมกล้อง แนมกล้องค่ะแนมกล้อง ซิมคำที่หนึ่งยังบ่ฮู้ก็เอาอีกคำที่สองก็ได้
เอา
แซ่บแซ่บแซ่บ เป็นจังไดคะ
แซ่บ
แซ่บ10 คะแนนเต็มนี่ให้เท่าไหร่ก็
ให้สาว
10
ซาวหากับบ่มีนี่บ่ เอาละเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็คือสิได้ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวกิ่งและครอบครัวเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อ และก็สำหรับมื้อนี้ก็คือสิได้ขอตัวลาไปก่อนเนาะสบายดี มาเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย